จากนี้จำจนตายนักร้องสุดแซ่บถูกโกง หกสิบ ล้าน ยอมรับโง่เพราะโลภมาก สำหรับเธอคนนี้คือจ๊ะนงผณีมหาดไทยค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อสำหรับคดี Forex สาม ดี โดยคดีนี้นะคะ เกือบ ยี่สิบ ล้านบาท ทุกวันนี้ทำให้เธอต้องทำงานอย่างหนัก เจ้าตัวก็ไม่ได้โทษใครค่ะ โทษตัวเองก่อน เพราะว่าเราโลภเอง โง่เอง สุดท้าย อย่างน้อยๆเราก็ได้รับบทเรียนในความโลภของเราทุกวันนี้ทำงานตั้งใจตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่บ่นสักคำ สู้ทุกวันสู้เพราะว่าเงินมันหมดแล้ว แต่ที่พีคไปกว่านั้นล่าสุดในช่อง YouTube พิมรี่พาย สาวจ้าเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าไม่ใช่ ยี่สิบ ล้าน แต่เป็น หกสิบ ล้านค่ะ สองรอบ ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้ เพราะว่าโดนหลอกเงินสดด้วยค่ะ แค่นี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้จ๊ะทุกช่องทางเลยนะคะ เห็นว่าจ๊ะเนี่ยมันโดนโกง วันนี้ชีวิตจ๊ะมีความสุขมาก มีครอบครัวที่ดี มีพี่น้องที่ดี ลูกน้องที่ดี มีเพื่อนที่ดี แฟนคลับที่ดี มีงานที่ดี มีครอบครัวผู้ใหญ่ที่ดี คอยเมตตา กำลังใจจ๊ะคือล้น บวกกับไม่ว่าจ๊ะจะเจอปัญหาใหญ่แค่ไหน จ๊ะก็สู้ และมองมันว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องเจอ มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องธรรมดา ปล่อยวางให้เร็ว แล้วชีวิตเราจะมีสุข พลังบวก และเรื่องดีๆเข้ามา บวกกับทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ